เอ่อตัวใหญ่ห้าสิบค่ะแถวหน้าสี่ห้าแล้วก็มีตัวเล็กตัวสามสิบค่ะ ปลามาแพงมากเลยค่ะตอนนี้ ขอ ผัก ผักพี่เอารวมไหม ห้าค่ะ ร้อยห้า ขอบคุณค่ะ กะปิด้วยค่ะ กะปิอีกถุงนึงนะคะพี่ได้จ้า
ไอหัวไม่ต้องหนีผมเอาไปให้ถึงที่อยู่แท้ๆด้วย ไม่มีปลอม ไม่เปรี้ยวหมดแล้ว เอารับบัตรก่อน
รับบัตรก่อนเดี๋ยวให้น้องก็ถือเองน้องก็จะกินก็ถือ
น้องน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมให้น้องก็ถือนี่ซื้อไม่ได้ต่อก็น่าเกลียด เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องก็ถือ เป็น พอซื้อทั้งตลาดเลยเดี๋ยวพี่เล็กมาดู
ได้ค่ะเนาะ ห้าบาท ไม่มั้งคะ ฝรั่งไม่จ้า สิบบาทจ้า
เจอก็หน่อย เฮ้ยยาพี่ออสนี่มาดักหาเสียงถึงนี้เลย
ผมเลย ไอปลาแล้วติดคุณ
เอาไปเลย ไม่รู้คนไหนเลย
ฮัลโหล
เอาไปเลย เอาหมาเชียร์นักหนานี่
แจกบัตรตลาดนัดอยู่ โอเค ขอบคุณครับ
คุณคุณ เบอร์สามมาแล้วครับเบอร์สามคนประทิวนะครับ ขอโอกาสให้คนประทิวหน่อยนะครับเบอร์สามนะครับ คนมากฤทธิ์ครับเบอร์สาม สมมิตรทองเหลือครับ วันที่สิบสี่เข้าคูหากาเบอร์สามนะครับ
อย่าร้องอย่าร้องไม่ต้องร้อง
นี่แหละขอขอตัวจริงครับ ขอโอกาสเสียสักทีพี่ขาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ขอโอกาส คนอื่นเป็นนานแล้วขอโอกาสคนปฏิวดิแต่ป๋าก็ว่าคนไหนคนไหน
อยากเจอเลย
ขอโอกาสนะป๋านะ โอกาสสักหนึ่งเสียงอ่า
พร้อมชนแล้ว
ขอโอกาสคนปฏิวสักเสียงครับ
อีกใบหนึ่งเลือกพรรคครับพลังประชารัฐเบอร์สามสิบเจ็ด จึงอยากฝากบอกไว้ว่า สามเลือกคน สามสิบเจ็ดเลือกพรรคนะครับต้องบอกพี่น้องว่า งวดนี้เลขสามมาแรงนะครับเลขสามมาดีใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็ฝากบอกกันไว้นะครับพี่น้องครับมีนโยบายหลายๆนโยบายที่จะมาพูดคุยมานำเสนอให้พี่น้องได้รับฟังรับทราบกัน เป็นข้อมูลที่สำคัญ ก็ผมบอกพี่น้องแล้วว่าบัตรเลือกตั้งมีสองใบใบหนึ่งเลือกพรรคใบหนึ่งเลือกคนนะครับ บัตรเลือกคนปากกาเบอร์สามด้วย บัตรเลือกพรรคปากกาเบอร์สามสิบเจ็ดด้วยนะครับวันนี้ที่ตลาดสะพลีคนเยอะนะครับเวลาเราพูดคุยกันนะครับแม่ค้าพ่อค้าจะได้ยินเกือบทุกเรื่องนะครับแต่ว่าครับเบอร์สามกับเบอร์สามสิบเจ็ดที่เราจะต้องพูดคุยกันย้ำๆแล้วก็ซ้ำๆเพื่อการเลือกตั้งปีหกหกนั้นมีบัตรเลือกตั้งสองใบนะครับ ใบหนึ่งเลือกพรรคใบหนึ่งเลือกคนเวลาเข้าคูหาครับพี่น้องครับ สิบสี่พฤศจิกายนนะครับหรือที่เราเรียกกันโดยสรุปว่าเลือกพรรคนะครับก็จำๆกันไว้ใครที่ทราบแล้วก็ช่วยกันบอกต่อด้วยเมตร จึงจะต้องมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะก็ต้องกระจายทีมงานกันไปแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมไม่ว่าจะเป็นโซเชียล Facebook ก็ดี TikTok ก็ดีพี่น้องที่ติดตามการหาเสียงของสมมิตรทองเหลือเบอร์สามสามารถติดตามความเคลื่อนไหวทาง Facebook ได้ Facebook ชื่อสมมิตรทองเหลือเหมือนกัน TikTok ก็ชื่อสมมิตรทองเหลือนะครับเป็นภาษาอังกฤษสามารถค้นหาเป็นภาษาไทยได้เหมือนกันครับนี่คือช่องทางที่พี่น้องจะติดตามความเคลื่อนไหวของสจเล็กสมมิตรทองคอมเมนต์ในหน้า Facebook ได้หรือจะทักไปใน inbox หรือในแชทก็ได้เหมือนกัน TikTok ก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องครับสามารถที่จะ
ไม่ได้มา หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องที่เคารพการบ้านการเมืองโควิดก็ดี พี่น้องครับ พรรคพลังประชารัฐ บิ๊กป้อมเจ็ดร้อยขอนำเสนอ คนที่ซื่อสัตย์จริงจังจริงใจ และตั้งใจไปรับชั้นรับใช้ท่านพ่อแม่พี่น้องอย่างแท้จริงโดยเฉพาะพี่น้องที่เคารพครับ ทำไมถึงว่าโดยเฉพาะ เขาเป็นลูกหลานของท่าน